สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LabiiDiary กันอีกครั้งนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กับช่วงครัวหาทำเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอ้าวลืมของแป๊บนึงนะ <laughs> วันนี้เราก็จะมาทำเมนูจากนี่ค่ะเหมือนเดิมเลยจาก Pirate Recipe One Piece by Sanji นะคะ จริงแล้วอ่ะตั้งใจว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะทำให้ได้ทุกเมนูในนี้เลย จริงๆเรามีหนังสือ cookbook เนี่ย2เล่มก็คือOne Piece ตัวนี้กับ The Sim นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็จะทำให้ได้แล้วกัน แต่ว่าไม่มั่นใจว่าจะทำได้ไหมเพราะแบบบางเมนูมันก็อาจจะดูแบบไม่ถึงขั้นที่เราจะทำได้เหมือนกันนะ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำการเมนูของนี่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูนี้ Fried Rice for King นะคะ เมนูนี้นะ ไม่ใช่อันนี้นะ นี่เห็นไหมเมนูนี้ ซึ่งใน One Piece อ่ะเรียกว่าเป็นตอนเปิดตัวซันจิก็ได้มั้ง จะเป็นตอนที่ว่าพวกลูฟี่อ่ะเดินทางไปถึงบาลาติเอแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างขึ้น แล้วก็มีกิงเนี่ยแบบเหมือนกับว่าเป็นลูกน้องของกลุ่มโจรสลัดคลีกนะคะหนีตายมาแล้วก็มาที่บาลาติเอแล้วก็มาขอข้าวซันจิกินซันจิก็เลยทำข้าวผัดให้กิน ซึ่งเราจะมาทำเมนูนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีส่วนผสมหรือวัตถุดิบอะไรบ้างในการทำไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราแน่นอนอันดับแรกเราจะต้องมีข้าวก่อนเลยค่ะ ข้าวที่ปรุงสุกแล้ว ไข่ที่ตีแล้ว2ฟองนะคะ corned beef ค่ะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราเพิ่งเคยค้นพบเหมือนกัน ตอนแรกก็แปลก็แบบเอ๊ะอะไรคือ corned beef วะ ไปหาข้อมูลมานะคะ corned beef มันเป็นเนื้อกระป๋องที่นี่แหละอยู่ในกระป๋องอย่างเงี้ย ลักษณะมันจะคล้ายๆรสชาติอะไรอย่างเงี้ยจะเหมือนทูน่า อันนี้นะคะ ข้างใน corned beef ข้างในกระป๋องมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่รู้ว่าถ้าเป็นเนื้อปกติได้ไหม แต่เราจะลองทำตามเขาไปก่อนนะ วันหลังถ้าเราทำกินเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะลองสูตรอื่นดู ซึ่งเราชิมแล้วมันก็ อันนี้มันปรุงสุกแล้วนะ มันเหมือนทูน่าเลยกินได้ อันนี้มันเป็นเนื้อในน้ำเกลือนะ มันก็จะเค็มๆน้ำเกลือ ความรู้สึกแรกที่กินเข้าไปอ่ะมันจะเหมือนทูน่าแต่ว่ารสเป็นเนื้อทุกคน ถามว่ามันหยุ่ยๆแปลกๆในความรู้สึกเรานะ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่เคยกินมาก่อนต่อไปหัวหอม1/4ถ้วย หัวหอมนี่เป็นหัวหอมสับนะคะ แต่อันนี้เรายังไม่ได้สับ เพราะว่าเรามีวิธีสับหอม เราก็เลยยังไม่ได้สับเตรียมไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมาสับกัน เห็ดอันเล็กสีน้ำตาล อันเนี้ยเขาเขียนภาษาอังกฤษเขาเขียนว่า small brown mushroom เราก็เลยไม่แน่ใจว่ามันคือเห็ดอะไรนะคะ เราก็เลยใช้เป็นเห็ดหอม ตอนแรกเรากะจะใช้เห็ดแชมปิญอง แต่ทีเนี้ยเห็ดแชมปิญองเราไม่แน่ใจว่ามันจัดอยู่ในสีขาวหรือสีน้ำตาล น่าจะสีขาวเนาะก็เลยเอาเป็นเห็ดหอมมา มันก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะอันเนี้ย น้ำมันพืชค่ะ1ช้อนโต๊ะ เกลือ1/2ช้อนโต๊ะ พริกไทยดำ ซอสถั่วเหลืองหรือซีอิ๊วขาวนั่นเอง1เศษ1/2ช้อนโต๊ะ ต่อไปต้นหอมค่ะ ต้นหอม 1-2 ต้น แต่อันเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยเรียกว่ากี่ต้น 1 หรือ 2 ต้น ทุกคนรู้ไหม ถือว่าอย่างนี้1ต้น อย่างนี้1ต้นแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ มาค่ะ ขั้นแรกเราก็มาเตรียม อันนี้ก่อนเลย เราจะสับหัวหอมก่อนนะคะ อันเนี้ยที่เราอยากจะหั่นให้ดูเพราะว่าเราอะจริงๆเราทำไม่เป็นนะ การซอยหั่นหรือหั่นอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าตอนที่เราทำเรานึกขึ้นได้ว่าเราเคยเรียนรู้มาก่อนว่ามันทำยังไง รู้ไหมว่าเราเรียนรู้จากไหน เราเรียนรู้วิธีการทำมาจาก Cooking Mama ค่ะ จริงๆอะใน Cooking Mama เราเคยเห็นช่องฝรั่งเขาทำนะ คือเขาทำเป็นทำเมนูอาหารตาม Cooking Mama แบบเหมือนกับลองทำว่าทำได้จริงไหมอะแล้วมันทำได้จริงนะทุกคน อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า ใน Cooking Mama เราจำได้ว่าอันนี้เป็นส่วนตูดใช่ไหม เราจะต้องแบบหั่นตัดเป็นซี่ๆตรงนี้ก่อน โอเค ตัดเลย แต่ว่าแบบไม่ให้ถึงตูดนะ เราทำครั้งแรกนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ไหมอ่ะ หั่นไปก่อน ฮึบ ฮึบ มันอาจจะเป็นเบสิกอยู่แล้วก็ได้แต่เราไม่รู้ไง เพราะเราไม่เคยทำนะ ไม่เคยทำเมนูอาหารที่แบบว่าใช้หัวหอมอะไรอย่างนี้เลยอะเราเลยทำไม่เป็นอะอันนี้คือไม่เป็นจริงๆนะ พอหั่นเป็นซี่ๆอย่างนี้แล้วใช่ไหมเราก็มาหั่นตรงนี้เป็นฝอยเล็กๆ โอ๊ย นี่แน่ มันก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะที่เราหั่นเนี่ย นี่แน่ ตรงนี้มันเหลือทำไงดีอะหั่นนี้แล้วกันเนาะ นี่แน่ หอมสับของเรานะคะได้อยู่ การเล่นเกม Cooking Mama ไม่ทำให้เราสูญเปล่านะทุกคน โอ๊ย แสบตา ได้อยู่ ได้อยู่ มันชิ้นใหญ่ไปไหม ใหญ่ ช่างมันได้แล้ว เราถือว่าได้แล้ว ต่อไปก็สไลด์เห็ดนะคะ ทำยังไงอะไม่รู้เหมือนกัน สไลด์เห็ดบางๆ อันนี้เราไม่รู้นะ ทำไม่เป็นเหมือนกันนะ ก็คงนั่นแหละ ตามที่เขาบอก สไลด์เห็ดบางๆ มีดของอีฉันช่างน่ากลัวอย่างยิ่ง ก็มันหั่นไม่ได้ <laughs> บางแค่ไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าเราหั่นไม่ออกฉีกเลยอะ มีดก็ไม่ใช่มีดเชฟมืออาชีพอะไรแบบนั้น มันหั่นไม่ออกอะ นี่แน่ ไม่เฉือนและ ไม่ใช่เฉือน ไม่เลื่อย อย่าเลื่อย จริง เลื่อยแล้วมันหั่นไม่ออกเว้ย มันหั่นยากกว่าเดิม ต้องชึบไปกดลงไปเลยอะ ง่ายกว่า อ่ะ สมมุติว่าบางแล้วนะ ทำทั้งหมด4อัน ต่อไปก็หั่นต้นหอม เสียดายของนะ เก็บมา ไม่เป็นไรเรากินเอง โอ้ย เลอะเทอะอีกแล้ว กระเด็นกระดอนไปหมดเลย อ่ะ เราเตรียมเสร็จแล้ว หัวหอม ต้นหอม แล้วก็เห็ดหอม โอเค เราจะมาทำกันแล้วนะ เปิดนี่ก่อน เสียงอาจจะดังนิดนึงนะ เพราะเครื่องดูดควันอะต่อไปก็ใส่น้ำมันลงกระทะเลย แต่เขาไม่ได้บอกว่ากระทะต้องใช้ไฟไหนนะ ไม่ได้บอก งั้นใช้ไฟกลางแล้วกันเนาะ น้ำมัน1ช้อนโต๊ะ เราสงสัยเว้ยว่าที่เราบอกไปคราวที่แล้วอะว่าน้ำมัน1ช้อนโต๊ะอะ โต๊ะกินข้าวอะกับอีโต๊ะเนี่ย มันคนละแบบกันจริงไหม มาลองดีกว่า เราอยากรู้ อันนี้1ช้อนโต๊ะนะ 1ช้อนโต๊ะกินข้าวนะ มันไม่เท่ากันจริงๆใส่ไปก่อนใช้ไม่ได้นะทุกคนที่เราเคยบอกไปอะลืมบอกไปอันนี้ฉันมีกล้องตัวใหม่แล้วจ้ะ โอเคอันนี้เราใส่ น้ำมันลงกระทะละ ทำคนเดียวจะวุ่นวายหน่อยนะแล้วก็ใส่หอมที่สับแล้วครึ่งหนึ่งแล้วก็เห็ดทั้งหมดแล้วก็คอนบีฟค่ะ ใส่หอมลงไปก่อนครึ่งหนึ่ง แล้วก็เห็ดทั้งหมดเลยเห็ด น้ำมันกระเด็น เห็ดหอมมันติดต้นหอมเลยนะเราไว้ด้วยกันอ่ะเดี๋ยวมันจะไหม้ละสู เดี๋ยว เอาไว้ด้วยกันมันก็จะติดติดกันหน่อย เดี๋ยวไหม้เดี๋ยวไหม้ แล้วก็ corned beef อยู่นี่เตรียมไว้แล้วใส่ไป ฮึบ อุ้ยหอมจังเลย น่ากิน หอมหอมหอม ว้าว สีสวยอยู่นะ เขาไม่ได้บอกว่าให้ผัดขนาดไหนอ่ะเราพอหอมหอมแล้วกันเนาะนี่ก็หอมแล้วนะ อ่ะน่าจะได้แล้วแหละ แล้วก็ผลักส่วนผสมที่ผัดแล้วไว้ด้านข้าง ของกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันในพื้นที่ว่างอ้าว เมื่อกี้ใส่ไปแล้ว1ช้อนโต๊ะอ่ะใส่หมดเลยอ่ะ <laughs> งั้นเราใส่อีกสักนิดนึงแล้วกันเราไม่อยากใส่เยอะ อ้วนนะทุกคน <laughs> ไม่อยากใส่เยอะ ขอตักออกหน่อยแป๊บนึงแป๊บนึงขอวางกล้องก่อนไม่อยากใส่เยอะแต่ลงไปเต็มคาราเบลเลย อ่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันที่ว่างแล้วก็เทไข่ลงไป ฮึบ โอ้ยอย่าไปติดกันดิออกมาออกมา ไข่ ฉันรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงใช้วอล์กกันฉันไม่น่าทะลึ่งใช้อันนี้เลย <laughs> ใส่ไข่นะ แล้วเขาก็บอกว่าแล้วก็ใส่ข้าวต่อก่อนที่ไข่จะแข็ง อ่ะ ไข่เริ่มจับตัวเป็นก้อนละ ก็ใส่ข้าวต่อเลยค่ะ ฮึบใส่ข้าวฮึบ <laughs> กระจุยกระจายสุดอ้าวแล้วก็ผสมทุกอย่างในกระทะโอ้ยเละเทะอีกแล้วโอ้ย มันมือเดียวไงมันทำยากอ่ะ เละหน่อยนะคือถ้าเรา วางกล้องไว้อ่ะมันจะง่ายกว่านี้แต่นี่เราถือกล้องไปมือหนึ่งแล้วก็ทำมือหนึ่งอ่ะไม่ถนัดเลย กลิ่นหอมอยู่มันหอมจากเห็ดหอมอ่ะโอ้ยแย่แล้วเขาบอกให้ใส่เกลือแล้วก็พริกไทยอ่ะ นี่ยังไม่ได้ใส่ไอ้อะไรนะไม่ได้ตักพวกเกลือพริกไทยแล้วก็ซอสถั่วเหลืองอะไรแบบนี้ตั้งรอไว้เลยอ่ะแย่ละนี่ไงคะบทเรียนของคนที่ไม่ยอม เตรียมอะไรไว้ก่อนที่จะไอ้นี่มันก็จะแบบลำบากนิดนึงเกลือใช้เท่าไหร่นะครึ่งช้อนโต๊ะเปลี่ยนมุมกล้องแป๊บนึงมันต้องใช้2มือเกลือครึ่งช้อนโต๊ะโอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยครึ่งช้อนโต๊ะเลยเหรอ เยอะอยู่นะเรากลัวมันเค็มไปอ่ะใส่ไม่ถึงครึ่งแล้วกันอ่ะหอมเวอร์ไทยไทยพริกไทยไม่ได้บอกว่าใส่เท่าไหร่ก็ตามใจชอบไปเลยแล้วก็ใส่หัวหอมที่เหลือเหยาะซอสถั่วเหลืองจากด้านข้างของกระทะแล้วก็คลุกเล็กน้อยอ๋อ ซอสถั่วเหลืองใช้เท่าไหร่1ช้อนโต๊ะครึ่ง1ช้อนโต๊ะเยอะอยู่เด้อเค็มแน่เลย พอแล้วอ่ะใส่1ช้อนโต๊ะพอได้ไหมอ่ะกลัวมันเค็มอ่ะ เขาใส่เกลือไปเดียวด้วยอ่ะไม่ได้เราจงใจทำตามสูตรเขาเราต้องทำตามเขาอีกครึ่งช้อนนะทุกคนสูตรมาผิดปะเนี่ยมันใส่เยอะจังโอ้ยกลิ่นหอมซีอิ๊วมาแล้วใครจะทำตามอ่ะไปใช้กระทะก้นลึกนะใช้วอกทำนะอย่าใช้กระทะก้นแบนแบบเราทำยากจริงมันผัดมันคลุกยากอ่ะอ้าวเขาบอกเหยาะจากด้านข้างนี่หว่าเมื่อกี้ใส่ลงตรงกลางเลย <laughs> ชิบหายละอ๋อแล้วก็ใส่ต้นหอม ไม่ใช่ต้นหอมหัวหอมที่เหลือลงไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่าผัดนานแค่ไหนแต่เราว่าไม่ต้องนานมากละมั้งน่าจะใกล้ได้แล้วอะ เราว่าโอเคได้แล้วล่ะปิดแก๊สเลยว้าวน่ากินสุดๆเลย อย่างให้เห็นนะเดี๋ยวนะขอจัดให้มันเรียบร้อยก่อนนี่ น่ากินไหม สุดๆแต่เละๆหน่อยนะข้างๆอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่าค่ะ นะทุกคนถึงขั้นตอนที่เรารอคอยกันละก็คือขั้นตอน <laughs> ขั้นตอนชิมนั่นเองเกือบไม่ได้ชิมแล้วมาชิมกันดีกว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ หอมหอมอยู่นะนี่น่ากินสุดชิมชิม เค็มปักเลย <laughs> รู้แต่รสชาติเค็มตอนนี้ เอาใหม่คำสิ เค็มโดดมากๆ แต่อย่างว่ามันเป็นสูตรอาหารของอาหารญี่ปุ่นอีกทีอะญี่ปุ่นกินเค็มอยู่แล้ว ต้องกินกับต้นหอมอะถึงจะแบบโอเคขึ้นมาหน่อย แล้วก็เราว่าถ้าไม่ใช้ corned beef อะแต่ไปใช้เนื้อธรรมดา อาจจะอร่อยกว่าเนื้อธรรมดาหมักอะ อุ๊ย นี่ แล้วว่าถ้าไปใช้เนื้อธรรมดาที่ไม่ใช่ corned beef อร่อยกว่า แต่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าคอนเซปต์อะของเรื่องอะคือซันจิทำให้กินกินตอนที่แบบเหมือนกับของในครัวมันหมดแล้วอะหยิบอะไรในครัวได้มีอะไรได้อะก็คือเอามาทำก่อนเขาเลยใช้ corned beef คิดว่าที่เขาใช้ corned beef เพราะอย่างนั้นนะถ้าแบบว่ามีเวลาทำมากกว่านี้ อาจจะใช้เนื้อธรรมดาทำแต่ว่าใช้เนื้อธรรมดาทำอร่อยกว่า อันนี้ก็ ข้าวผัด ชื่อเมนูเลยนะ Fried Rice for King หรือข้าวผัดสำหรับกิงนั่นเองนะคะ ใครสนใจอยากไปลองทำก็ไปทำตามได้นะ ก็ขั้นตอนไม่ยากไม่ยากเลยอันนี้ ดีแล้วแหละที่ไม่ยาก เพราะทำยากกว่านี้ก็คงจะเละเทะนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ กดครั้งเดียวพอนะ ไม่ต้องกด 2 ครั้ง กด 2 ครั้งเท่ากับไม่กดนะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ไม้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคราวหน้าเราจะมาทำเมนูอะไรกันอีกก็คอยติดตามกันให้ดีสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ความสงสัยว่าทำไมมันเค็มจัง สรุปได้ว่า เกลือ ครึ่งช้อนชา กับ ซอสถั่วเหลือง1ช้อนชาครึ่ง นี่น่าทำไมเค็มจัดก็ล่อใส่ไปสักช้อนโต๊ะเลยนี่